อยู่ นะครับพร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชร กล้าจนครับ
พี่น้องทหารหาญ พี่น้อง ประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ทาง พี่น้อง ประชาชนคปท.สปปส.กองทัพธรรม แล้วก็มวลชนคนดีของเรา มาล้อมรวมพลังกัน ยื่นหนังสือ เพื่อที่จะปกป้องสถาบัน ปกป้องกระบวนการยุติธรรม มายื่นหนังสือกับทางกองทัพบกนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะ แม้แดดจะร้อน แม้ ฝนจะตก แม้ จะมีร่มไม่มีร่ม จะมีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำนะ ประชาชนผู้รักชาติก็พร้อมอดทนพร้อมสู้ใช่ไหมครับ พวกเราก็พร้อม ที่จะ อดทน ภาคเพียรพยายามเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาตินะ เราไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรเพราะจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ในส่วนตัวของเรานั้นเราไม่ใช่ ประชาชนที่มาเรียกร้องให้ใครช่วยเหลือเรา เพราะเราพึ่งตัวเองได้ใช่ไหม เราไม่ได้เป็นประชาชนเหมือนกลุ่มชนอื่นๆที่มาเรียกร้องขอให้รัฐบาลขอให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ช่วยเหลือเราใช่ไหมครับเพราะเราพึ่งตัวเองได้ใช่ไหม แต่เมื่อเราพึ่งตัวเองได้แล้ว เรา มีน้ำจิตน้ำใจมีหัวใจที่รักชาติรักแผ่นดินเรามาทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมใช่ไหมครับ นี่คือประชาชนกลุ่มคปท.สปปส.กองทัพธรรมแล้วก็มวลชนคนดี นะ เป็นเรื่องน่าประหลาดนะครับที่จริงๆแล้วในการชุมนุมต่างๆหรือการเรียกการชุมนุมต่างๆการแสดงความคิดเห็นต่างๆนั้นส่วนใหญ่นี่นะมันจะเป็นการแสดงความคิดเห็นจากคนที่มีปัญหาต่างๆเดือดร้อนหมดสภาพต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลใช่ไหม แต่มวลชนกลุ่มนี้ไม่ใช่ครับเราเป็นมวลชนที่ไม่ได้มีปัญหาในชีวิตของเราพวกเราพึ่งตัวเองได้ใช่ไหม อยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม แต่เรามาช่วยเหลือสังคมประเทศชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็น กลุ่มการชุมนุมที่เหมือนอย่างอื่นนะครับเราเป็นการชุมนุมที่มาทำให้ประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาตินะเมื่อเราเห็นว่าอะไรเป็นข้อบกพร่องข้อเสียหายที่จะเดือดร้อนต่อสังคมประเทศชาติพวกเราก็มาหลอมรวมพลังกันนะชี้ว่าควรจะแก้ไขนะตรงนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหากับสังคมประเทศชาติส่วนใดจะเป็นประโยชน์กับสังคมประเทศชาติที่หน่วยราชการต่างๆหรือองค์กรต่างๆควรจะร่วมไม้ร่วมมือกันทำเราก็มาสนับสนุนมาชี้ทางอีกเหมือนกันมาสนับสนุนเหมือนกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นส่วนตัวเรานั้นทำตัวเองให้พึ่งตัวเองได้และช่วยคนอื่นได้ใช่ไหม เราก็จะพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นมวลชนของเราจึงเป็นมวลชนที่สุภาพนะครับสุภาพเรียบร้อยเราไม่ใช่มวลชนก้าวร้าวนะครับเราสงบสันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็นนะ จริงๆเราก็อยู่ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะพวกเรามันก็คนไม่มีอนาคตอยู่แล้วเนาะ <laughs> จะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะพวกเรามันคนไม่มีอนาคตเรามีแต่ปัจจุบันที่ดีงามใช่ไหม เราไม่มีอนาคตเรามีแต่ทุกปัจจุบันที่ดีงามเพราะฉะนั้นเราไม่มีปัญหาหรอกอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรามาวันนี้นะครับผมจะนำเรียนพี่น้องในรายละเอียด ในรายละเอียดของที่เราจะมายื่นหนังสือนะแสดงความคิดเห็นของประชาชนกับทางกองทัพบกนะครับว่าพี่น้องเรานั้นมีเจตนาอย่างไรนะมีรายละเอียดอย่างไรก็จะได้นำเรียนรายละเอียดนี้นะครับให้กับ ทางกองทัพบกแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบกันนะครับ เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย11 มิถุนายน 2567 เรื่อง ขอให้ดำเนินการยื่นคำร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและจับกุมตามหมายจับของศาลอาญา เรียนผู้บัญชาการทหารบก อ้างถึง 1. คดีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิด กับคอมพิวเตอร์พ.ศ.
2550 มาตรา 3 มาตรา 14 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 8 ซึ่งกองทัพบกเป็นผู้ดำเนินร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ 2. คดีดำหมายเลขออ่าง 1824/2558 ศาลอาญาที่กองทัพบกมอบอำนาจให้ พลตรีสรายุทธจินมาหอม ผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบกเป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 มาตรา 32 มาตรา 326 และ 328 โดยศาลอาญามีคำสั่งว่าจำเลยได้รับทราบนัดโดยชอบแล้วแต่ไม่เดินทางมาศาล และขณะนี้ตัวจำเลยไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรจึงมีพฤติกรรมหลบหนี ให้ออกหมายจับจำเลยเพื่อให้ได้ตัวมาพิจารณาภายในอายุความ กรณีไม่แน่ว่าจะจับตัวจำเลยได้เมื่อใดจึงให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบ ความชั่วคราว หากมีการจับตัวจำเลยได้แล้วให้พิจารณาคดีต่อไปอันนี้เป็นหนังสือยื่นมานะครับ ตามที่กองทัพบก ได้ดำเนินการเพื่อ ดำเนินคดีกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ดังที่อ้าง ข้อ 1ซึ่งอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องแล้ว โดยครั้งต่อไปอัยการสูงสุดมีกำหนดนัดฟ้องต่อศาล วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาและที่อ้างตามข้อ 2 ซึ่งศาลอาญา ได้ออกหมายจับไว้แล้วเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2558 ปัจจุบันยังไม่ได้ดำเนินการตามหมายจับของศาล ต่อมา นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเดินทางเข้าประเทศไทย เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ได้ถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินการตามคำพิพากษาอันถึงที่สุดในคดีทุจริตหลายคดี ถูกนำเข้าเรือนจำในวันเดียวกันแต่ได้อยู่ในเรือนจำเป็นเวลา ไม่กี่ชั่วโมง ก็ปรากฏ ก็ปรากฏว่ามีกระบวนการช่วยเหลือจากข้าราชการ นักการเมืองแพทย์ โดยอ้างอาการป่วยเพื่อหลบเลี่ยงการรับโทษในเรือนจำเหมือนนักโทษคนอื่นๆจากนั้นได้นำตัวออกจากเรือนจำในเวลาก่อนเที่ยงคืนในวันดังกล่าว นำตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ต่อมาอีกไม่กี่วัน มีการดำเนินการขอ พระราชทานอภัยโทษ และได้รับการลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปี เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ได้รับการลดโทษเหลือ1 ปีดังกล่าวแล้ว ก็ยังไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กระบวนการช่วยเหลือเพื่อให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่ต้องรับโทษจำคุกแม้แต่วันเดียว ร่วมกันดำเนินการช่วยเหลือหลบเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมาย ช่วยให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปจนกระทั่งครบ6 เดือนหรือ180 วัน ก็ได้ช่วย ดำเนินการหาช่องทางพักโทษ และมีการพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษกรณีพิเศษ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 โดยกำหนดเงื่อนไขการพักโทษที่ให้ความสะดวกสบายกับนักโทษชายทักษิณชินวัตรมากกว่านักโทษคนอื่นๆ ที่ได้รับการพักโทษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีการใส่กำไล และไม่ห้ามการเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยมีรองอธิบดีกรมคุมประพฤติไปรับรายงานตัวถึงที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ซึ่งนักโทษชายทักษิณชินวัตรพักอาศัยอยู่ ซึ่งเห็นว่าการดำเนินการทั้งหมดนั้นเป็นการดำเนินการไม่ชอบโดยกฎหมายทั้งสิ้น นะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและประชาชน ได้ดำเนินการเอาผิดต่อผู้ร่วมกระบวนการช่วยเหลือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรทั้งหมดด้วยการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไว้แล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน และ จากการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ได้รับการพักโทษโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าว ทำให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมีอิสระอย่างไร้ขอบเขต มีความต้องการกระทำการใดๆก็ได้ มิต้อง มิพักต้องคำนึงว่า จะเกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติหรือหน่วยงานทางยุติธรรมอย่างไร และยิ่งไปกว่านั้น ทางหน่วยงานทางยุติธรรมทั้งหลายก็ไม่อาจดำเนินการใดเพื่อขัดขวางหรือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติหรือหน่วยงานทางยุติธรรมได้ ทั้งเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมโดยสิ่งที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติหรือหน่วยงานทางยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมคือเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ โอ้หนังสือรอบนี้รู้สึกยาวที่สุดเลยนะตั้งแต่อ่านมา <laughs> ยาวกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าความชั่วมันยาวใช่ไหม ความชั่วมันเยอะใช่ไหม โอ้ นะความชั่วของคนชั่วนี่ทั้งโอ้โหทั้งยาวทั้งเยอะ ก็เลยโอ้โห นะเยอะจริงๆเลยเนื้อหา รายละเอียดต่างๆนะ อ้าว มาดูต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะโดยที่สิ่งที่ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ทำความเสียหายต่อประเทศชาติหรือหน่วยงานทางยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมคือเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 แหล่งข่าวด้านความมั่นคงชายแดนไทยเปิดเผยว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทนประสานงานไปยังกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆและฝ่ายต่อต้าน SAC นะเพื่อหาทางออกจากสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าและหลังจากนั้นนายทักษิณและผู้แทนกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ได้หารือกัน นะสองรอบโดยในครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 นะโดยที่กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ประกอบด้วยตัวแทนสหภาพกะเหรี่ยง พรรคก้าวหน้าแห่งชาตินะคะเรนี นะ องค์การแห่งชาติคะชิน รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ได้พบกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นกลุ่มชาติพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งที่มีบทบาทเรื่องเจรจาสันติภาพซึ่งนำโดยสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน รัฐฉาน หรือกองทัพรัฐฉานใต้ซึ่งมี พลเอก เจ้ายอดศึกเป็นผู้นำได้เข้าพบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอีกครั้ง ต่อมาทางการของสหภาพพม่าได้ออกมาปฏิเสธและต่อต้านการกระทำของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร 2.
เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่จังหวัดเชียงใหม่ว่าถูกยัดข้อหาหมายความว่าไม่ได้กระทำความผิดตามกฎหมายแต่ถูกกลั่นแกล้งดำเนินคดีโดยได้ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่า จะกลับมาช่องทางไหนนั้นยังไม่ทราบ นะเอาความตั้งใจก่อนและในส่วน ของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของตน ของตนเขายัดให้เยอะนางสาวชินวัตรมีแค่อันเดียว อ้าวพี่น้องอ้าวสู้ๆนะพี่น้องประชาชนนะ <laughs> โอ้ นี่เป็นสัญญาณว่าต้องรบกันอีกยาวใช่ไหม อ้าวยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมดนะ แล้วชัยชนะก็จะเป็นของสังคมประเทศชาติใช่ไหม ความอยู่เย็นเป็นสุขก็จะเป็นของส่วนรวมของประเทศไทยเรานะครับ ข้อที่3เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2567 นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ขึ้นกล่าวบนเวทีงานบวชของลูกชายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีและสื่อมวลชนได้ทำการถ่ายทอดสดและนำบันทึกไปเผยแพร่โดยตอนหนึ่งได้กล่าวว่า ผมไปอยู่เมืองนอก 17 ปี โดนยัดข้อหาทุกอย่างโอ้โหนะเนี่ยนะ <laughs> โอ้ นะ ตอนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยเขายังพูดว่าโดนยัดอย่างเดียวนะไม่รู้ยัดอะไรนะแต่ตอนนี้พูดชัดเลยใช่ไหมว่าโดนยัดข้อหาทุกอย่างใช่ไหม โอ้ ตอนนี้นี่ความจริงมันเปิดเผยออกไปเรื่อยๆชนิดที่ว่าจะตอแหลต่อไปไม่ได้แล้วใช่ไหม ตอแหลต่อไปไม่ได้แล้วนะ โดนยัดข้อหาทุกอย่างว่างั้นนะผมไปอยู่เมืองนอก 17 ปีโดนยัดข้อหาทุกอย่างโดนทุกรูปแบบถ้าผมไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าผมก็คงตรอมใจหรือไม่ก็ฆ่าตัวตายโอ้ เอาขนาดนั้นเลยเนาะ เนี่ยตกลงโดนอะไรบ้างอะไม่เห็นจะได้รับโทษอะไรเลยใช่ไหม โอ้ แค่ไม่ได้รับอะไรก็จะฆ่าตัวตายแล้ว อ่อนแอเหลือเกินใช่ไหม โอ้ อ่อนแอเหลือเกินคนมีธรรมะพระพุทธเจ้าไม่อ่อนแออย่างนั้นหรอกใช่ไหม โกหกโกหก พระพุทธเจ้านี่เข้มแข็งที่สุดเลยนะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่อ่อนแอใช่ไหม เออเจอนิดๆหน่อยๆจะตายแล้วนะ อ้าว อันนี้พูดเสริมนะพูดเสริมนะในหนังสือเขาไม่ได้บอกกันเนี่ย นะพูดเสริมเพราะหนังสือยาวเกิน นะ ซึ่งคนคนหนึ่งผมว่าไม่มีใครโดนมากเท่าผมว่างั้นนะและล่าสุดก็ยังมีควันหลงอยู่สบายมากตรงนี้ว่างั้นนะเขาก็ว่าอย่างนั้นนะ อันนี้พูดเสริมไปนะนี่ไม่ใช่ในหนังสือทีนี้ อันนี้แวะหน่อยแวะหน่อยโหหนังสือไม่จบง่าย นะแวะหน่อยหนึ่งว่า นะอ้าวพี่น้องว่าตั้งแต่ฟังคุณทักษิณมาเนี่ยส่วนใหญ่ คุณทักษิณพูดจริงหรือไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากรู้ความจริงนี่ง่ายมากเลยใช่ไหม ไปฟังคุณทักษิณนะให้สัมภาษณ์หรือพูดออกมาให้มากๆนะฟังสิ่งที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์หรือกล่าวออกมาแล้วเป็นยังไงนะ แล้วก็นะแปลตรงกันข้ามเลยแล้วจะได้ความจริงใช่ไหม ง่ายมากเลยนะถ้าอยากรู้ความจริงในโลกใบนี้และอยากรู้ความจริงที่เกี่ยวกับคุณทักษิณนะ อยากรู้ความจริงที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคุณทักษิณพูดอะไรนะทำความเข้าใจตรงกันข้ามเท่านั้นก็จะได้ความจริงใช่ไหม ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ มา ฟังต่อนะฟังต่อเนี่ยแวะ โอ้โหยาวจริงๆนะ งานไม่ยาวเท่าไหร่เราเอาใกล้จบแล้วเอาฟังต่อพี่น้องอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้เนาะอยู่นานเท่าไหร่ก็ขายขี้หน้าคนชั่วมากเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม ก็เป็นประโยชน์มากเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งแต่ว่าความดีงามยิ่งเจริญยิ่งใช่ไหม เราไม่กลัวหรอกความเดือดร้อนแค่นี้นะเรื่องจิ๊บจิ๊บนะเดือดร้อนเท่านี้ยิ่งเรายินดีบำเพ็ญยิ่งไม่มีความทุกข์ใจอะไรเลยใช่ไหม มีแต่ความสุขใจใช่ไหม เพราะเรามาเป็นประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติใช่ไหม อย่างนี้แหละเรามีความสุขทุกสถานการณ์นะอ้าวต่อไปข้อที่สี่ อันนี้อ่านตามหนังสือแล้วนะ เมื่อกี้ภาคเสริมนะเอาข้อที่สี่ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้มอบให้ทนายความยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยบางท่านตามไม่ทันนะเนี่ยฟังกันดีนะเนื้อหาเนี่ยบางท่านตามไม่ทันเลยนะเนี่ย นะ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 เมื่อวานนี้นะ ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ได้มอบให้ทนายความยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดอีก เป็นครั้งที่สองอ้างว่า คณะกรรมการสอบสวนขณะนั้นถูกข่มขู่จากรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติจนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดีทำให้นายทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม การพิจารณาสั่งคดีจากอัยการสูงสุดจึงขอให้อัยการสูงสุดทบทวนการสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรตามมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ใหม่อีกครั้งว่าอย่างนั้นนะเนี่ยเขาไปยื่นให้ทบทวนใหม่อีกครั้งก็แปลว่าเขาไม่ยอมรับว่าเขาทำผิดใช่ไหม แล้วโยนความผิดให้กับอัยการสูงสุดโยนความผิดให้กับคสช.ใช่ไหม เนี่ยเขาอ้างอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้ามั่นใจ ว่าตัวเองไม่ผิดนะถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดก็ท้าให้ฟ้องเลยใช่ไหม เราให้ศาลตัดสินว่าตัวเองไม่ผิดเลยยิ่งชนะขาวสะอาดเลยใช่ไหม แล้วทำไมจะต้องไป หลบเลี่ยงอยู่ล่ะนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วจริงๆอย่างที่นำเรียนพี่น้องถ้า นำเรียนพี่น้องที่ถามพี่น้องเมื่อกี้ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณทักษิณพูดความจริงหรือความไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดแสดงว่ามั่นใจว่าตัวเองผิดใช่ไหม นี่แหละง่ายๆอยากรู้ความจริงนี่แปลกลับหัว <laughs> แปลตรงกันข้ามนี่รู้ความจริงเลยแต่ว่าตอนนี้นี่คุณทักษิณนี่หวั่นไหวมากเลยใช่ไหม นะนี่นะถ้าคุณทักษิณไม่หวั่นไหวอะไรนะถ้าคุณทักษิณไม่หวั่นไหวอะไรนี่นะจะไม่ต้องไปยื่นให้อัยการสูงสุดทบทวนอีกครั้งหรอกใช่ไหม พี่น้องฟังสัญญาณอันนี้ไว้ดีๆนะผู้ที่มีปัญญาเนี่ยถ้าได้สัญญาณอย่างนี้แล้ว ได้ อ๋อได้เวลาไปยื่นแล้วแม่ไม่บอกเรา <laughs> อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรสงสัยเกรงใจเลยไม่กล้าบอกอ้าวนะ พี่น้อง อาจารย์ก็สรุปรวบรัดเลยนะสรุปรวบรัดตรงนี้ว่า นะสรุปตรงข้อคิดเห็นตรงนี้แล้วก็อ่านข้อเสนอของเราเนาะทีนี้อ่านข้อเสนอของเรานะว่าเราเสนออะไรนะแล้วเราก็ไปยื่นหนังสือกันนะครับ แต่สรุปให้พี่น้องได้เห็นอย่างนี้ว่า แสดงว่า ถ้าคุณทักษิณหวั่นไหวอย่างนี้แสดงว่า นะ การพยายาม ในการบิดเบือนความจริงในการที่จะ บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือ นะ ถ้าภาษาตรงๆง่ายๆก็คือว่าพยายามที่จะให้ขนมนี่นะถุงขนมว่อนไปยังหน่วยงานยุติธรรมที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ได้ผลใช่ไหม จึงดิ้นตายอย่างนี้ใช่ไหม จำไว้เถอะลักษณะอย่างนี้แปลว่าคุณทักษิณกำลังดิ้นตายอยู่ใช่ไหม เนี่ยถ้าดูอย่างนี้ดูง่ายๆเลยลักษณะอย่างนี้แปลว่าถุงขนมที่จะให้ศาลยุติธรรมหรือหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องทำไม่ดีทำไม่ถูกต้องนั้นเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วจึงดิ้นแบบนี้เพราะถ้าถุงขนมทำงานได้หนึ่งถ้ามั่นใจว่าเองถูกจริงสองถ้ามั่นใจว่าถุงขนมทำงานได้เขาไม่ต้องขอให้อัยการสูงสุดทบทวนอีกครั้งหนึ่งได้เลย เท่านี้จะรู้แล้วว่าทิศทางมันจะไปทางไหนถ้าทิศทางแบบนี้พลังความดีเริ่มชนะแล้วใช่ไหม พลังความไม่ดีเริ่มอ่อนล้าแล้วใช่ไหมเริ่มพ่ายแพ้แล้วใช่ไหม อ้าวนะสรุปตรงนี้จบตรงที่ว่าทางเรามายื่นวันนี้ต้องการอะไรนะครับมาสรุปจบตรงนี้นะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและประชาชนจึงขอให้ท่านดำเนินการดังนี้นะเรามาขอให้กองทัพบกดำเนินการอะไรนะครับหนึ่ง ติดตามให้พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจับกุมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรตามหมายจับของศาลอาญาในคดีอาญาคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1824/2558 ของศาลอาญาและนำตัวส่งศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง แถลงการยืนยันข้อเท็จจริงถึงคลิปให้สัมภาษณ์ของนักโทษเด็ดขาดชายนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ประเทศเกาหลี ในข้อที่2นะ ข้อที่3หากมีการยื่นฟ้องในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 นี้ ขอให้กองทัพบกยื่นคำร้องคัดค้านการขอปล่อยตัวชั่วคราวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรต่อศาลเนื่องจากมีเหตุที่ควรเชื่อได้ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะหลบหนีซึ่งนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเคยมีพฤติกรรมหลบหนีคดีไปต่างประเทศมาก่อนโดยเปลี่ยนที่อยู่ไปตามประเทศต่างๆในระยะเวลาถึง 17 ปีมีพฤติกรรมอย่างแจ้งชัดว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นทั้งการปล่อยตัวชั่วคราวก็จะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการดำเนินคดีในศาล อ้าวอีก2ข้อสั้นๆ 4ให้กองทัพบกหรือนายทหารพระธรรมนูญยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ข้อที่5ข้อสุดท้าย ให้นายทหารพระธรรมนูญเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีของศาลทุกนัดและแจ้งความคืบหน้าให้สาธารณชนรับทราบจึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการนะ ก็ลงชื่อโดยนะพี่น้องคปทสปปสแล้วก็กองทัพธรรมนะครับเป็นตัวแทนลงชื่อนี่ก็เป็นหนังสือที่เราจะยื่นกับทางกองทัพบกวันนี้ครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมแรงร่วมใจทำเพื่อชาติบ้านเมืองครับขอบคุณครับ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชร กล้าจนอีกครั้งหนึ่งครับ